สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio กันอีกเช่นเคยและเรายังอยู่กับโคนัน The Series ปีที่ 3 ในตอนที่ 128 ถึง 132 ที่เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่ตอนเท่านั้นก็จะจบปีที่ 3 กันแล้ว ซึ่งช่องของเราเองก็ยังเหลืออีกแค่ไม่กี่ subscribe ก็จะครบ 20,000 sub จึงอยากขอให้เพื่อนๆช่วยกด sub และกดกระดิ่งทิ้งไว้ มันจะทำให้พวกผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่คุณอาโอชิมะมีนะได้ซื้อของมาจากร้านสะดวกซื้อที่พี่สาวของเธอที่ชื่ออาโอชิมะมาซาโยะฝากซื้อ ซึ่งจะมีน้ำยาล้างห้องน้ำ2ขวด เทปกาวและก็เบียร์โดยคุณมาซาโยะนั้นจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ เพราะคุณมีนะนั้นได้มั่นและกำลังจะแต่งงาน ซึ่งคุณมีนะก็จะช่วยพี่สาวของเธอแพ็คของ แต่คุณมาซาโยะก็ได้ชวนคุณมีนะดื่มเบียร์เพื่อฉลองในการสละโสดตัดมาที่โมริที่ตื่นเต้นเพราะวันนี้มีงานคอนเสิร์ตของโอกิโนะโยโกะแต่โมริก็ทำบัตรคอนเสิร์ตหายเพราะกระเป๋านั้นขาดขณะนั้นคุณมาซาโยะที่อยู่ที่ร้านก็ได้คุยโทรศัพท์ก็ได้โมโหที่คุณเคนจิที่เป็นคู่หมั้นของน้องสาวมารับทั้งคู่ไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้เพราะว่าเป็นหวัดโมริจึงขอซื้อบัตรคอนเสิร์ตต่อจากคุณมาซาโยะซึ่งคุณมาซาโยะก็ให้โมริฟรีๆโดยมีข้อแม้ว่าจะต้องให้โมริพาเธอและน้องสาวไปที่คอนเสิร์ตซึ่งในตอนแรกนั้นจะให้คุณเคนจินั้นพาไปแต่เขาดันเป็นหวัดซะก่อนในรถนั้นคุณมาซาโยะก็ได้เล่าว่าน้องสาวของเธอนั้นไม่ยอมรับสายทั้งๆที่นัดไว้แล้วระยะหลังมานี้น้องสาวก็มีอาการแปลกๆที่ทำตัวเศร้าๆทั้งๆที่กำลังจะแต่งงานโดยสายรัดที่คุณมาซาโยะใส่ก็ได้มาจากของแถมในอัลบั้มของโอกิโนะโยโกะที่ยังมีพวงกุญแจอีกหนึ่งอันแต่เมื่อคุณมาซาโยะรู้ว่าโมริโคโกโร่เป็นยอดนักสืบก็ทำให้คุณมาซาโยะกลุ้มใจอะไรบางอย่างตัดมาที่บ้านของคุณมาซาโยะในห้องของคุณมาซาโยะนั้นก็เต็มไปด้วยโปสเตอร์ดาราอยู่ทั่วห้องแต่แล้วก็มีเสียงร้องคุณมาซาโยะที่เรียกน้องสาวที่คุณมีนะนั้นขังตัวอยู่ในห้องน้ำที่แปะเทปกาวจากด้านในที่มีข้อความที่เขียนว่าลาก่อนซึ่งประตูนั้นก็เปิดไม่ออกทุกคนจึงช่วยกันพังประตูก็พบคุณมีนะที่กรีดข้อมือตัวเองในอ่างน้ำในสภาพเสียชีวิตทั้งประตูหน้าต่างถูกปิดด้วยเทปกาวบนพื้นนั้นก็มีน้ำยา2ชนิดที่เปิดอยู่ที่เหมือนกับการฆ่าตัวตายโคนันที่ดูใกล้ๆศพก็รู้ว่านี่คือคดีฆาตกรรมแต่คนร้ายทำยังไงถึงออกจากห้องนี้ได้ที่ถูกปิดไปด้วยเทปกาวทั้งด้านในไว้รอบด้านขนาดนี้ตัดมาที่สารวัตรเมงูเระที่ได้มาถึงสาเหตุการตายก็คือการเสียเลือดมากเกินไปจากบาดแผลที่ข้อมือโมริจึงคิดว่าเป็นการฆ่าตัวตายและที่เธอปิดห้องนี้อย่างแน่นหนาในตอนแรกเธอคงใช้น้ำยาล้างห้องน้ำสองประเภทที่เป็นกรดและคลอรีนมาผสมกันจนเกิดแก๊สพิษจึงปิดห้องน้ำเพื่อไม่ให้แก๊สรั่วออกไป แต่ในน้ำยาล้างห้องน้ำที่ซื้อมานั้นก็มีแต่คลอรีนที่เมื่อผสมแล้วกลับไม่เกิดแก๊สพิษที่เธอนั้นอาจซื้อมาผิดหลังจากที่ฆ่าตัวตายไม่สำเร็จเธอจึงกรีดข้อมือแทนจนเสียชีวิตซึ่งในใบเสร็จที่มีชื่อของคุณมีนะก็มีน้ำยาล้างจานและเทปกาวสารวัตรจึงให้หมวดทาคางิไปตรวจสอบที่ร้านค้าส่วนในอ่างน้ำก็พบเทปกาวที่คาดว่าเธอจะใช้มาในการปิดประตูและหน้าต่างก่อนที่โคนันจะบอกว่าผู้ตายนั้นดูรีบร้อนมากเกินไปเพราะรอยที่ข้อมือนั้นมีลักษณะเฉียงไปมาปกติแล้วรอยแผลจะต้องเป็นเส้นตรงขนานกันแถมรอยเลือดยังขาดหายไปตรงขอบอ่างน้ำคดีนี้อาจเป็นคดีฆาตกรรมก็ได้แต่คุณมาซาโยะก็ได้บอกว่าอาจเป็นเทปกาวที่วางอยู่ก่อนหน้านั้นก่อนที่มันจะตกลงไปในอ่างน้ำส่วนรอยนิ้วมือบนเทปกาวก็มีแต่ของคุณมีนะคนเดียวตัดมาที่คุณมาซาโยะที่กำลังไปเอาบัตรคอนเสิร์ตให้โมริเมื่อเธออยู่ในห้องคนเดียวก็ได้หัวเราะออกมาแต่ก็ถึงกับหน้าซีดเพราะโคนันนั้นดันบังเอิญอยู่ในห้องด้วยก่อนที่โคนันจะถามว่าลังกระดาษพวกนี้เอาไว้ทำอะไรคุณมาซาโยะจึงบอกว่าจะใช้ลังพวกนี้ในการย้ายของโคนันก็ได้รู้ว่าคุณมินะคงใช้เทปกาวที่ตัดไว้ล่วงหน้าหลายๆชิ้นเพื่อช่วยพี่สาวของเธอในการแพ็คของเพราะมีรอยเทปกาวที่โต๊ะตัดมาที่หมวดทาคางิที่กลับมาจากการตรวจสอบร้านสะดวกซื้อประมาณ1 ทุ่มของเมื่อคืนผู้ตายได้มาซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำ2 ขวดเทปกาวและก็เบียร์ท่าทางตอนซื้อของนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติแต่ก็มีบางอย่างที่แปลกอยู่เพราะตอนที่เธอคิดเงินเธอได้เอาน้ำยาล้างห้องน้ำนั้นไปเปลี่ยนเพื่อเอาอีกขวดหนึ่งมาขณะที่โคนันสอบถามหมวดทาคางิก็ได้เห็นรอยเลือดตรงประตูก่อนที่คุณเคนจิที่เป็นคู่หมั้นของคุณมินะจะได้เข้ามาพอดีในเมื่อคืนคุณเคนจิได้มาที่นี่ ซึ่งกดกริ่งอยู่ตั้งนานแต่ก็ไม่มีใครออกมาเขาจึงคิดว่าไม่มีใครอยู่คุณเคนจิจึงได้กลับบ้านไปทำให้โคนันเริ่มไขคดีทุกอย่างได้แล้วคนร้ายก็คือคุณมาซาโยะแน่นอนและที่ชวนโมริมาที่นี่ก็เพื่อให้การฆาตกรรมสมบูรณ์แบบโคนันจึงยิงยาสลบใส่โมริก่อนจะบอกว่ารู้กลอุบายของคนร้ายแล้วที่ทำให้ห้องอาบน้ำนั้นกลายเป็นห้องปิดตายผู้ตายถูกฆ่าตายโดยคุณมาซาโยะวิธีที่เธอหนีออกจากห้องน้ำซึ่งใครๆก็สามารถทำได้ก่อนให้สารวัตรนั้นปิดประตูห้องน้ำและเมื่อมองจากด้านนอกก็จะเหมือนว่าประตูห้องน้ำนั้นถูกปิดด้วยเทปกาวที่ประตูห้องน้ำนั้นเปิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วหลังจากที่คุณมาซาโยะวางยานอนหลับน้องสาวก็ได้พาเธอมาที่ห้องน้ำจากนั้นก็ปิดเทปที่ประตูหน้าต่างและเชือดข้อมือของน้องสาวและออกจากห้องนี้ไปและปิดประตูดังเดิมในตอนที่พวกโมริพังประตูเธอก็ได้บิดลูกบิดให้ตรงกับจังหวะที่พังประตูเพื่อให้ทุกคนคิดว่าต้องใช้แรงมากในการกระแทกออกและมันจะทำให้ทุกคนคิดว่าประตูนั้นถูกปิดด้วยเทปกาวเพื่อสร้างหลักฐานนี้คุณมาซาโยะจึงชวนโมริมาที่นี่เพื่อรับบทแทนคุณเคนจิที่เป็นหวัดส่วนรอยนิ้วมือที่ติดอยู่บนเทปกาวคุณมาซาโยะคงใช้น้องสาวให้ช่วยแพ็คของโดยติดเทปแปะเรียงไว้ หลังจากนั้นก็ใช้เทปเหล่านั้นมาแปะที่ประตูในภายหลัง หลักฐานนั่นก็คือบนโต๊ะนั้นมีรอยเทปกาว และเพื่อความเนียน จึงให้น้องสาวไปซื้อน้ำยาล้างจานและเทปกาว ตอนแรกเธอคิดจะฆ่าน้องสาวด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำแต่คุณมินะกลับซื้อมาผิดประเภททำให้คุณมาซโยะจึงเปลี่ยนแผนมากรีดข้อมือของน้องสาวแทน หลักฐานที่มัดตัวเธอก็ยังอยู่ที่ตัวเธอ ที่ทำให้เธอนั้นไม่สามารถดิ้นหลุดได้ ในเวลาที่คุณเคนจิมาที่นี่ในเมื่อคืน คุณเคนจิที่คิดว่าไม่มีใครอยู่ แต่จริงๆแล้วคุณมาซโยะนั้นอยู่ในบ้าน และมองคุณเคนจิจากช่องตาแมวทำให้รอยเลือดนั้นติดอยู่ตรงประตู ซึ่งรอยเลือดนั้นก็ติดอยู่ตรงที่คาดผมของคุณมาซโยะที่ใส่ เพราะปกติตัวโอจะมีขีดอยู่ที่เป็นเครื่องหมายว่าตัวนี้เป็นเสียงสูง แต่มันได้หายไป เพราะมีรอยเลือดกระเด็นไปติดตรงนั้น ที่โมริสงสัยก็เพราะตอนที่คุณมาซโยะนั้นอวดผ้าคาดหน้าผากกับพวงกุญแจ ก็รู้ว่ามันมีขีดที่หายไป ซึ่งรอยเลือดตรงประตูก็ตรงกับหน้าผากพอดีทำให้คุณมาสโยะรับสารภาพเหตุผลที่เธอฆ่าน้องสาวก็เพราะคุณมินะนั้นแย่งคุณเคนจิไปทั้งที่คุณเคนจิยังคบกับคุณมาสโยะอยู่ซึ่งคบมาถึง5ปีซึ่งคุณมีนะที่แย่งคุณเคนจิไปก็ได้มั่นกับคุณเคนจิก่อนที่คุณเคนจิจะบอกความจริงว่าคนที่ขอมั่นคุณมีนะก็คือเขาเองที่เขานั้นตามตื้อคุณมีนะมาตลอดคุณมีนะที่ไม่อยากให้คุณมาสโยะเสียใจว่าคนที่คุณเคนจิเลือกและไม่ใช่เธอคุณมินะจึงทำเหมือนว่าแย่งคุณเคนจิมาซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะเธอตอนที่ไปซื้อน้ำยาล้างจานให้คุณมาซโยะในตอนที่คิดเงินคุณมินะก็ได้วิ่งเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปเปลี่ยนใหม่เพื่อให้ประเภทของมันนั้นเป็นประเภทเดียวกันและไม่ให้เกิดแก๊สพิษเพื่อรักษาชีวิตของพี่สาวเธอทำให้คุณมาซโยะถึงกับร้องไห้และขอร้องให้น้องสาวที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาถึงมันจะสายไปแล้วก็ตามแล้วก็จบคดีห้องอาบน้ำที่ปิดล็อกตอนแรกและตอนจบ เปิดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชนที่มาหลบฝนที่สำนักงานโมริซึ่งโมรินั้นก็ไม่อยู่เพราะไปทำงานต่างจังหวัดโดยในเครื่องโทรศัพท์ก็มีข้อความที่ทิ้งไว้ที่มีคนฝากข้อความมาที่ชื่ออาซาโนะอากิจากสถานีโทรทัศน์ที่มีเรื่องอยากจะปรึกษาโมริและจะโทรมาใหม่ในภายหลังซึ่งคุณอากินั้นก็คือนักข่าวพยากรณ์อากาศพวกเกนตะที่ได้ยินจึงไปที่สถานีนิชิโอริเพื่อไปพบคุณอากิที่เธอนั้นมีเรื่องจะปรึกษาโมริโดยมีคุณซึคุโมะคาซึมิอยู่ด้วยก่อนที่เธอนั้นจะเดินจากไปซึ่งเรื่องที่จะปรึกษาโมริก็คืออยากให้โมรินั้นออกรายการทีวีกับเธอขณะนั้นเพจเจอร์ของโคนันก็ดังขึ้นช่วงความรู้เล็กน้อยกับยอดนักสืบจิ๋วเพจเจอร์นั้นคือเครื่องมือทางโทรคมนาคมที่เป็นการส่งข้อความสั้นๆที่ต้องโทรไปที่โอเปอเรเตอร์เพื่อบอกข้อความที่จะส่งให้กับผู้รับที่ยุคสมัย 80 หรือ 90 นั้นไม่มีโทรศัพท์มือถืออย่างทุกวันนี้ กลับมาที่โคนันที่รันส่งข้อความมาทางเพจเจอร์ซึ่งคุณอากิที่เห็นก็ได้ขอเบอร์เพจเจอร์ของโคนันเผื่อว่าวันหลังนั้นจะมีอะไรอยากให้โคนันช่วยจะได้ส่งข้อความไปหาซึ่งเพจเจอร์ของโคนันก็จะเป็นแบบที่สามารถโชว์ได้เพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นขณะนั้นก็ได้มีคนโทรมาหาคุณอากิที่เธอนั้นมีงานด่วนเลยให้เพื่อนร่วมงานนั้นพาแก๊งนักสืบเยาวชนไปเที่ยวในห้องส่งซึ่งคุณคาซึมิก็มาออกอากาศแทนคุณอากิเพราะคุณอากินั้นโดนข่มขู่คุณโคบายาชิจึงเล่าให้พวกโคนันฟังว่าหลังจากที่คุณอากิทำข่าวทุจริตของนักการเมืองเธอก็ได้มีเบอร์แปลกๆโทรมาตลอดเมื่อเช้าก็มีจดหมายข่มขู่ที่ถ้าออกรายการก็จะมีคนฆ่าเธอทิ้งโคนันจึงคิดว่าโทรศัพท์ที่โทรหาคุณอากินั้นก็คือคนร้ายหรือเปล่าแต่แล้วเพจเจอร์ของโคนันก็ได้ดังขึ้นที่น่าจะเป็นของคุณอากิโคนันยังได้โทรหาคุณอากิแต่ก็มีแค่เสียงตอบรับจากโทรศัพท์บ้านเท่านั้นก่อนที่เพจเจอร์นั้นจะดังอีกรอบที่เป็นเลข110ที่เป็นเบอร์ของตำรวจคุณอากินั้นอาจถูกจับและอยากให้พวกโคนันโทรหาตำรวจหลังจากนั้นเพจเจอร์ก็ได้ส่งเลข9109มาก่อนที่จะเป็นเลข2003ส่งมาอีกที่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรหลังจากนั้นตัวเลขก็ถูกส่งมาเป็นระยะขณะนั้นก็มีข่าวนักการเมืองถูกจับในทีวีในคดีทุจริตเขาชื่อมารุยะทำให้มิซึฮิโกะแปลความหมายของตัวเลขเป็นมารุยะสีดำหรือชื่อของนักการเมืองที่ทุจริตทุกคนจะเดินทางไปที่บ้านของสสมารุยะแต่ด้วยฝนที่ตกก็ทำให้ทุกคนต้องผ่าฝนมาตัดมาที่บ้านสสที่ทุกคนนั้นกำลังแอบเข้าไปในบ้านแต่ก็โดนเจอตัวทำให้แผนล่มทุกคนจึงตั้งหลักกันใหม่จากนั้นรันก็ได้ส่งข้อความมาโคนันจึงได้โทรหารันจนโดนรันดุที่โคนันนั้นทะเลถลายจนกลับบ้านดึกที่ฝั่งของโคนันที่ฝนตกอย่างหนักแต่ทางรันนั้นฟ้าก็ปลอดโปร่งจนเห็นพระจันทร์แต่ด้วยพระจันทร์ก็ทำให้โคนันไขข้อความออกและกลับไปที่สถานีโทรทัศน์บนรถไฟโคนันก็ได้เฉลยว่าถ้าเอาตัวเลข203มาตั้งขึ้นก็จะอ่านได้ว่า MOON หรือคำว่า Moon ที่แปลว่าพระจันทร์ที่คุณอากิอยากให้พวกเรามองท้องฟ้าที่ถูกส่งมาในเวลา 1:20 น.พระจันทร์นั้นจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งคุณอากินั้นถูกขังไว้ที่ที่สามารถมองเห็นพระจันทร์ได้และไม่ใช่บ้านของสสมารุยะซึ่งคุณอากินั้นจะส่งตัวเลขแสดงสภาพอากาศที่เธออยู่เลข0ก็หมายถึงท้องฟ้าปลอดโปร่งเลข0 2ตัวคือมีเมฆมากและ096ก็หมายถึงฝนตกส่วน5656ที่ส่งมาตอน2ทุ่มเมื่อพ้องเสียงแล้วก็จะได้คำว่าโกโลโกโลที่แปลว่าเสียงฟ้าร้องนั่นเองและคุณอากิจะต้องถูกขังในที่ที่ฝนตกหนักและมีฟ้าร้องในเวลา2ทุ่มโคนันจึงมาที่สถานีเพื่อดูเขตที่ฝนตกหนักและมีฟ้าร้องในเวลา2ทุ่มและนั่นอยู่ในรัศมี2กิโลเมตรจากสถานีขณะนั้นก็ได้มีเพจเจอร์ของคุณอากิส่งมาอีกที่เป็นเลข0109 ที่ 0109 ก็คือ 0 10 และ 9 เมื่อพ้องเสียงแล้วก็หมายถึงห้องเก็บอุปกรณ์โคนันจึงมุ่งหน้าไปที่ห้องเก็บอุปกรณ์ในสถานี เมื่อเข้ามาก็ได้พบคนร้าย คนร้ายที่กำลังจะหนีก็โดนโคนันเตะจนสลบและข้อความ 9109 ที่เหลืออยู่อีกหนึ่งอันที่โคนันนั้นไม่สามารถไขออกมันก็คือ 99 ถ้าแบ่งเป็นแบบนั้นและแปลเป็นคันจิก็จะได้คำว่าซึคุโมะซึ่งก็หมายถึงคุณซึคุโมะคาซึมินั่นเองทำให้คุณซึคุโมะสารภาพว่าไอเดียรายการที่คุณอากิออกอากาศนั้นมันเป็นของเธอที่โดนคุณอากิแย่งตำแหน่งไปเธอจึงอยากได้ตำแหน่งคืนและก็จบคดีลักพาตัวสาวพยากรณ์ เปิดมาที่โมริรันและโคนันที่ได้มางานเลี้ยงที่มีแต่คนระดับสูงๆซึ่งก็ได้พบกับคุณทานากะยุคิโกะที่เป็นเลขาคุณคิชิโมโตะที่ท่านประธานคิชิโมโตะนั้นต้องการคุยกับโมริเป็นการส่วนตัวที่มีจดหมายข่มขู่ถูกส่งมา ข้างในนั้นได้เขียนว่าแกเป็นคนที่ไม่สมควรมีชีวิตมากที่สุดและจะต้องฆ่าแกให้ได้ซึ่งท่านประธานนั้นก็ต้องการจ้างโมริให้หาตัวคนส่งจดหมายและคุ้มครองตัวท่านประธานตัดมาที่รันและโคนันที่ได้แข่งเดาอาชีพของคนในงานที่ตาแว่นคนนี้ได้ทำของตกและเก็บขึ้นมาก่อนที่จะยื่นนามบัตรให้อีกคนเขาชื่อนิคุระซึเนอากิเป็นเลขาของสส ก่อนที่จะมีคนมาขอถ่ายรูปโคนันและรัน แต่แล้วไฟก็ได้ดับลงเพราะถึงเวลากล่าวคำปราศัยที่ให้ท่านสสกล่าวโดยมีสปอตไลท์ส่องตามสสไปตลอดเวลาขณะนั้นก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นที่ยิงเฉียดผ่านไหล่ของท่านประธานคิชิโมโตะไปโดนสสเต็มๆจนท่านสสนั้นได้ล้มลงไปและเสียชีวิตทุกคนที่แตกตื่นก็ได้วิ่งหนีโคนันที่เห็นคนท่าทางน่าสงสัยตรงสปอตไลท์ก็ได้วิ่งตามไปแต่เขาก็ได้หนีไปแล้วตัดมาที่ตำรวจที่มาถึงโมริและสารวัตรได้คิดว่าคนร้ายนั้นอาจจงใจจะฆ่าท่านประธานแต่ก็พลาดไปโดนสส คนที่น่าสงสัยก็คือคนที่โคนันเห็นที่สามารถเล็งปืนยิงคนได้สบายซึ่งก็คือคนที่โคนันถ่ายรูปติดมาโคนันที่สำรวจศพของสสก็ได้พบเศษไม้ที่สสนั้นติดซึ่งโดนลูกกระสุนจนพังโคนันที่สำรวจไปเรื่อยๆก็ได้พบคุณยูคิโกะที่คุยกับใครบางคนในสภาพเคร่งเครียดตัดมาที่โมริที่ต้องคุ้มครองประธานคิชิโมโตะ ที่เป็นนายจ้างโดยตามไปที่โรงพยาบาลส่วนตัวของเขาโดยทิ้งรันกับโคนันไว้ที่งานโคนันที่มาสำรวจสปอตไลท์ก็ได้พบรอยกาวและรอยครูดอะไรบางอย่างทำให้พอรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นตัดมาที่โมริที่มาคุ้มครองท่านประธานอิชิโมโตะที่โรงพยาบาลส่วนตัวการที่จะเข้ามาถึงห้องของท่านประธานได้ก็ต้องผ่านเตียงของโมริซะก่อนส่วนคุณยูคิโกะก็จะขอกลับตัวไปนอนที่บ้านซึ่งอาการของท่านประธานนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากขณะที่โมริคุยกับคุณยูคิโกะก็ได้มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาที่เป็นสารวัตรเมงูเระคนที่น่าสงสัยที่คนนั้นเห็นเขาชื่อฮิราโอกะเป็นนักแบล็กเมย์มืออาชีพเป้าหมายที่แบล็กเมย์ก็อาจจะเป็นประธานอิชิโมโตะตัดมาในตอนเช้าได้ห้องโมริที่สารวัตรได้โทรมาอีกรอบเพราะคุณฮิราโอกะนั้นได้กลายเป็นศพไปแล้วสาเหตุการตายคือพลัดตกจากบันไดโคนันที่รู้ข่าวจากรันโคนันจึงไปที่บริษัทของท่านประธานอิชิโมโตะโดยแอบตามสารวัตรและโมริไป ขณะที่รอลิฟต์ก็ได้พบคุณนิคุระที่ลงมาจากห้องประธานพอดีตัดมาที่สารวัตรและโมริที่ได้มาสอบถามท่านประธานเกี่ยวกับคุณฮิราโอกะท่านประธานจึงบอกความจริงว่าโดนคุณฮิราโอกะนั้นข่มขู่แบล็กเมย์เรื่องการเลี่ยงภาษีท่านประธานที่ไม่ยอมจ่ายจึงได้จ้างโมริมาคุ้มครองขณะนั้นโคนันก็ได้เข้ามาพร้อมเอาชุดมาให้โมริเปลี่ยนที่โมริไม่ได้อาบน้ำในเมื่อคืนท่านประธานจึงถูกพาตัวไปสอบสวนที่โรงพักขณะที่โมริวิ่งก็ได้ชนกับใครบางคนแต่เมื่อทุกคนไปจนหมดแล้วโคนันก็ได้สำรวจห้องของท่านประธานแต่แล้วก็ได้มีคนที่กำลังเข้ามาโคนันจึงไปซ่อนและคนที่เข้ามาก็คือคนที่คุยกับคุณยูคิโกะหลังจากที่สสนั้นถูกยิง ที่เขานั้นหาอะไรบางอย่างในห้องก่อนจะหยิบมันออกไปที่รูปร่างคล้ายรีโมทโคนันที่พอเข้าใจเรื่องราวจึงไปที่ตึกที่คุณฮิราโอกะตายจนได้พบกับของที่คุณฮิราโอกะซ่อนไว้ทำให้โคนันมีหลักฐานในการจับตัวคนร้ายตัดมาที่โคนันที่กลับมาจากสำนักงานแต่แล้วสารวัตรก็ได้เข้ามา เพราะมีเรื่องอยากคุยเรื่องคุณยูคิโกะที่อยู่กับโมริเมื่อคืนแต่โมริก็ได้บอกว่าเขาได้เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้จนถึงเช้าจึงไม่รู้ว่าคุณยูคิโกะนั้นออกจากห้องไปตอนไหนซึ่งสารวัตรก็ได้บอกว่าเธอนั้นอาจไปฆ่าคุณฮิราโอกิก็ได้จริงๆแล้วคุณยูคิโกะนั้นมีคนรักชื่อชิบาตะคินิจิที่พ่อของเขานั้นฆ่าตัวตายจากบริษัทที่ถูกทำให้เจ๊งโดยท่านประธานอิชิโมโตะโดยคุณชิบาตะก็คือคนเดียวกับที่โคนันเจอที่มาขโมยของในห้องประธานซึ่งโมริก็จำได้ว่าเขาได้เดินชนกันที่บริษัทของท่านประธานอิชิโมโตะจึงบอกให้สารวัตรพาตัวผู้เกี่ยวข้องมารวมกันที่โรงแรมที่เกิดเหตุในเมื่อคืนเพื่อคลี่คลายคดีตัดมาในที่เกิดเหตุโมริได้บอกว่ารู้แล้วว่าใครคือคนร้ายที่ฆ่าสสคุณฮิราโอกะที่ตายไปก็แค่โดนคนร้ายตัวจริงหลอกใช้ จนกลายเป็นแพ้รับบาปในคดีนี้คนร้ายก็คือคุณชิบาตะที่ต้องการฆ่าท่านประธานเพื่อแก้แค้นโดยจ้างคุณฮิราโอกะเพื่อฆ่าท่านประธานแต่คุณฮิราโอกะก็ทำไม่สำเร็จเลยฆ่าคุณฮิราโอกะทิ้งเพื่อปิดปากแต่คุณชิบาตะก็มีพยานยืนยันที่อยู่จากที่ทำงานของเขาทำให้โมรินั้นถึงกับหน้าซีดโคนันจึงยิงยาสลบใส่โมริก่อนจะบอกว่าคนร้ายนั้นใช้วิธีไหนในการก่อเหตุก่อนจะให้ทุกคนนั้นไปประจำตำแหน่งในขณะที่สสถูกยิงและให้สารวัตรนั้นเป็นสสแทนซึ่งจะต้องติดไมค์ที่หน้าอกเหมือนกับสสด้วยก่อนจะให้ปิดไฟและเปิดสปอตไลท์เหมือนตอนเกิดเหตุขณะที่เดินโคนันก็ให้คุณชิบาตะเตรียมกดรีโมทที่ขโมยมาจากห้องท่านประธานเมื่อกดแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นเหมือนกับเมื่อคืนที่เฉียดแขนท่านประธานและโดนสสจนตายเมื่อเปิดไฟ ก็ได้พบหมวดทาคางิที่ตรงสปอตไลท์ที่หมวดทาคางินั้นไม่ได้เป็นคนยิงที่จริงตรงสปอตไลท์มีปืนติดอยู่ที่เมื่อกดรีโมทก็จะทำงานและปืนก็จะยิงโดยอัตโนมัติในเมื่อคืนคุณฮิราโอกะนั้นไม่ได้เป็นคนยิงส่วนสปอตไลท์ตัวนั้นเป็นแบบพิเศษที่สามารถเคลื่อนตำแหน่งได้ตามคนที่ติดไมค์คนร้ายนั้นสามารถยิงตอนไหนก็ได้ตามต้องการเพียงแค่กดรีโมทเท่านั้นเป้าหมายของคนร้ายก็คือสสไม่ใช่ท่านประธานซึ่งจดหมายขู่ก็เพื่อทำให้ตำรวจนั้นคิดว่าจงใจฆ่าท่านประธานไม่ใช่สสที่โดนลูกหลงคนร้ายนั้นใช้ประโยชน์จากสปอตไลท์ที่ส่องอัตโนมัติขณะที่สสและท่านประธานเดินสวนกันก็ได้กดรีโมททำให้ปืนเฉียดไหล่ของท่านประธานไปโดนสสจนตายจากนั้นก็ให้คุณฮิราโอกะที่เตรียมกันไว้เก็บปืนและหนีไปซึ่งรีโมทที่คนร้ายใช้ก็ถูกพบที่บริษัทของท่านประธานที่คุณชิบะตะขโมยมาแต่คนร้ายนั้นก็ไม่ใช่ท่านประธานการที่สสนั้นจะเดินไปหาท่านประธานได้ก็เพราะต้องมีคนเดินนำไปก่อนที่คุณนิคุระจะถามว่าถ้าอย่างนั้นรีโมทไปอยู่ในห้องท่านประธานได้ยังไงซึ่งคุณนิคุระก็หลุดปากออกมาเพราะคุณชิบะตะยังไม่ได้บอกสักคำเลยว่าเจอรีโมทนั้นอยู่ในห้องท่านประธานคนร้ายตัวจริงก็คือคุณนิคุระเพราะถ้าสสตายคนต่อไปที่มีโอกาสได้เป็นสสมากที่สุดก็คือคุณนิคุระเขาจึงร่วมมือกับฮิราโอกะเพื่อฆ่าสสหลังจากนั้นก็ฆ่าฮิราโอกะทิ้งเพื่อปิดปากแต่คุณที่หามอเตอร์ที่ฮิราโอกะเก็บมาไม่เจอจึงได้เอารีโมทไปไว้ที่ห้องของท่านประธานเพื่อโยนความผิดและหลักฐานที่ยืนยันว่ารีโมทนั้นเป็นของคุณนิโคลัสก็คือในคืนที่เกิดเหตุเขาได้ทำรีโมทตกจึงได้เก็บถ่านใส่ไว้เหมือนเดิมซึ่งด้านนอกถึงจะถูกเช็ดรอยนิ้วมือจนหมดแต่ด้านในถ่านจะต้องมีรอยนิ้วมือของเขาแน่นอนทำให้คุณนิโคลัสถึงกับทรุดแล้วก็จบคดีฆาตกรรมมือปืนปริศนาตอนแรกและตอนจบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ